เออวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มปืนนะครับว่าเขาจะปั๊มกันยังไงนะ คุณเห็นไหมครับคนที่เล่นวอร์ซีบ่อยๆเห็นคุณแทนก็ขายของที่ เขาบอกว่ามาปั๊มพันกระบอกเดี๋ยวผมจะสอนนะว่าอุ้ยโอ๊ย
โดนทนายยิงไอ้
โอ๊ย โอ๊ยตาย
ไอ้เหี้ยโดนทนายยิง ไอ้สัส ไอ้สัส
เดี๋ยวยังไม่ทันสอนเลย เป็นเลย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
โอ้
อยู่ฝั่งนู้น
มันอยู่มันอยู่ใกล้ๆผมพี่
เอออยู่ฝั่งนู้น
แล้วใครว่ายน้ำถึงตายกลางน้
โอ้เมื่อกี้กำลังจะโดดลงน้ำอะไรเงี้ยแต่ไอ้สัส
ำ
จากพี่ห้าร้อยเมตร
เออเห็นละ โอเค
ห้าร้อยเมตร ยิง ไม่โดน
แฮกเกอร์นี่หว่าห้าร้อยเมตร
สี่ร้อยสามสองนะผม
สี่สี่ร้อยไม่โดนครับ
โดนนั้นหนึ่ง
โดนแล้วหนึ่งนัด ยัง
กำลังว่ายน้ำไป
เป็นสองแฮกเกอร์เลยนี่หว่าเนี่ย
ตาย
ตาย
ไป ไปน้ำ
เอาของไปเก็บมันเอาของไปเก็บแล้ว ไหนวะ
เก็บไปแล้วเหรอผมว่า
ตาย
ตายเหรอ
เออตาย
นัดเดียวเนี่ยนะ
อ่า นอนอยู่เห็นไหม
เออ
สามร้อยเมตร
มันออกพอ
สามร้อยเมตรพอดี
ล่วง
ล่วง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปไปขึ้นเขาขึ้นเขา
โดดลงมาละ
เป็นก้มหน่อยแล้ว
ได้ได้
ไอ้เหี้ยมึงตาเดียวกูก็เห็นเงากระโดดไปเหมือนลิงเลยเลย ไอ้กูเห็นมาแล้วเฮ้ยของหนักด้วยของหนักด้วยรอมันยืนอยู่เฉยๆกันกูเน้นเน้นจะๆเลยนะหนึ่งสอง เตี้ยง
ตาย
รอมันตีผีพี่ยิงแม่ง
อยู่ไหน
มันกำลังอยู่มันอยู่ในแคมป์อยู่ในแคมป์ไอ้แคมป์
กำลังขึ้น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 นี่ เห็นไหมพี่กำลัง
ดูด้านหลังให้พี่ดิ
มันอยู่บนหอคอยอันที่หนึ่งอะพี่
ไม่ไม่มันมีสองคนมีคนนึงมันมีสามมันมีสองคนไอ้เหี้ยนี้ปล่อยไปก่อนรอก่อนรอรอสัตว์อีกคนนึงก่อน
พี่มันมันยิงผมตายนะถ้างั้นอะ
งั้นชาร์จเลยนะพี่ยิงมันนะ ชาร์จเลยงั้นชาร์จชาร์จเลยชาร์จ
ช่วยผมก่อนตอนนี้ต้องช่วยผมก่อน
แบงค์อยู่ฝั่งนู้นครับสี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ยิงให้
ตัวสีฟ้าแบงค์ก่อนนะสีฟ้าแบงค์ก่อน
เชื่อเอ้ยยิงไม่โดนว่ะมัน มันออกมาเนี่ย ไอ้เชี่ยเอ้ยปืนลั่นไอ้สัตว์
นี่ว่า
พีเอส
โดนแล้วนัดหนึ่งแบงค์ ตายสวย เจอคน โดนมั้งวะเนี่ย เรียบร้อย
ตรงตรงหอคอยซ้ายสุดอะเห็นปะ นายยืนต่อยอยู่อะ
ไหนวะ
เห็นยังเห็นปะเห็นปะบนกำแพงอะ หลังหอคอยอะ
เออเออเออเห็นละ ดูคนไว้ด้วย
อ่ะ
headshot
ตายปะ
ตายเลย <laughs> อ๋อเห็นละ
มันวิ่งมาตรงนี้ก็บอกอยู่ว่าผีมันไล่มาที่รัก ตรงกระสอบทรายตรงกลางเลยตรงกลางเลยเห็นปะ
ไปเห็นละเห็นละ รอมัน Hey you <laughs> กระโดดเลยย่ะ นะครับ headshot ไปซะครับหัวแตกปินตกกาตีลังกาหัวตลบเลยนะครับ เอากูเห็นละ เอาอยู่ไหนแล้ววะเอาเห็นละ you dead เชี่ยไม่ตายวะ เชี่ยไม่โดน เฮ้ยเชี่ยปีนลังกาเลย
<laughs>